สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิต 092 971 088 อู่เล็กๆ ที่มีงานทำเรื่อยๆ <laughs> นะฮะนี่รถซื้อแกง รถซื้อแกงนะครับ ก็ <laughs> เบรกติดยังไม่ได้ทำเลยนะฮะตอนแรกจอดตากแดดไว้หลายวันแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยเบรกติดล้อหลัง เบรกติดล้อหลังนี่ขับลากเข้ามาเลยนะครับ ขับลากเข้ามาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำคันนู้นนะครับพรุ่งนี้จะทำคันนู้นแล้ว เดี๋ยวต้องรื้อ ต้องถอด พวก ถอด ปั๊มนะครับ ปั๊มแวกัมสูญญากาศหม้อลมเบรกกับปั๊มน้ำมัน power เอามาเปลี่ยนซีลใหม่นะแล้วก็อาจจะได้ถอดปั๊ม common rail นะครับออกมา เปลี่ยนซีล ทากาว เพราะมันรั่วเยิ้มซะเหลือเกินนะครับตรงนั้นนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอดมานั่งทำก่อนแล้วค่อยยกหัวลงนะครับ พรุ่งนี้แข็งหมดแล้วสีอีพ็อกซี่นะครับกันสนิมแห้งหมดแล้ว พ่นซะเป็นสีระเบิดเลยหนาตึบเลย นะครับ เลิกงานแล้ว นู่นวีโก้ รถซื้อแกงเอ้ยไม่ใช่รถขายแกงขายกับข้าว รถพุ่มพวงเหรอ นะครับ อยู่นู่นแล้วก็ รถตู้จอดอยู่นู่นนะครับตากแดดตากฝนเหมือนเดิมไม่มีที่จอด นี่ ว่างก็ล้างรถนะครับ ล้างอีกแล้ว ล้างอีกแล้วนะครับ คันนี้ปรับสภาพใหม่หมดนะครับ ไปหาซื้อเถอะไม่มีนะครับสภาพแบบนี้ <laughs> ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีใครเอา นี่เดือนนี้นี่หมดสิ้นเดือนนี้ก็เดี๋ยว เอาไปโอนนะครับเอาไปโอนแล้วก็ ต่อรถยกนะครับ ต่อรถยกนี่ ไงล่ะพี่น้อง ถ่ายดูตอนมืดๆนี่แหละแบตใหม่นะครับแบตใหม่ กองโซล่าใหม่ น้ำมัน power ใหม่ น้ำมันเครื่องใหม่ น้ำมันระบบน้ำมันเบรกเปลี่ยนหมดแล้วเบรกซ่อมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาแรกๆผมก็ทำเลยนะผมก็ทำเลย เราทำเลย กระบอกเบรกเนี่ยของเดิมนี่มันกระบอกลูกสูบเบรกน่ะมันขึ้นสนิม เพราะว่ายางกันฝุ่นมันขาดไง อันนี้ก็เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่หมดแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบเบรกใหม่นะครับขัดล้างประกอบใหม่ลื่นปึ๊ด นะครับแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าใหม่นะฮะเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าใหม่ด้วยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้ายังไม่มีหลวมเลยนะครับยังแน่นๆอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ ล้อหลังนี่ก็ทำการล้างนะครับล้าง เปลี่ยนกระบอกเบรกล่างนะครับกระบอกเบรกทั้งชุดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสองข้างเลย นะฮะล้อหน้านี่ก็ลูกปืนล้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ผมไม่ได้ทำรถขายนะ ผมทำใช้นะครับทำใช้แต่ใครอยากได้ก็ว่ากันมานะครับ เพราะผมไม่เคยเล่นหรอกฟอร์ดอะนะฮะใครที่เคยเล่นแล้วบอกว่าโอ้ปัญหาจุกจิกจู้จี้ มันใช่ครับแต่เมื่อกี่ปีที่แล้วล่ะ คันนี้นะฮะ182,000 กิโลตอนแรกมา 181,000 กิโลแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้นะที่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ ใบถ่ายน้ำมันเครื่องอันเก่านะครับ กระจกปรับไฟฟ้าเนี่ยไอตัวติ่งมอเตอร์ไอติ่งมอเตอร์ที่เขาไว้ปรับซ้ายขวาเนี่ยมันหักนะครับมันหัก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับหรือว่ามันกรอบแต่ผมก็ดูมันยังดีๆอยู่นะผมรื้อออกมาดูนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องสั่งกระจกบานใหม่มานะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรขายผมรื้อมาแล้ว ใช้กาวช้างหยอด ไอ้นี่ก็ไม่อยู่แต่แรกมันปรับได้อยู่นะแต่เวลาเราประกอบเลนกระจกเข้าไป หลุดเหมือนเดิมนะครับหลุดเหมือนเดิม อย่าให้ดูไอ้นี่นะอันนี้ใบเก่ามันยังห้อยอยู่เลย เปิดนานก็ยุงเข้าอีก มับ ภายในก็เท่าที่เห็นนะครับที่ช่องเสียตินนะ รถ 180,000 กิโล22 ปี เครื่อง 2005 ดีเซลเทอร์โบนะครับ ABS Airbag ใช้ได้หมดนะใช้ได้หมดกระจกไฟฟ้า4 บานนะครับส่วนกระจกมองข้างเนี่ยไอตัวปรับข้างในมอเตอร์มันหักนะครับไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับเปลี่ยนใหม่ฮะ1 คู่ นี่นะครับใบถ่ายน้ำมันเครื่องอันเก่า เป็นเชลนะนี่ ตอน ปีนี่นะครับ นี่ เดือนมกราคม66นะครับ นี่ฮะ ตอนนั้นมัน 170,000 กว่าโลเองนะครับเนี่ย รถ 173,000 กว่าโลนะครับ ตอนเมื่อปี66นะฮะแล้วก็ มายังไงไม่รู้โดนยึดมาอะไรมาก็เข้าลานประมูลมานะครับ เข้าลานประมูลมาออกมาก็ น่าจะประมาณ 180,000 แสนน่าจะประมาณ เกือบ 180,000 น่ะแล้วเขามาขี่กันนะครับคนที่ ขี่ไปขี่มาขับไปขับมานี่แหละมันก็เลยมาอยู่ที่ผมประมาณ 181,100ครับตอนแรกตอนนี้ 182,000 โลแล้วนะครับเพราะว่าผมทำแล้วก็ใช้แล้วก็เทสรถด้วยนะครับ อยากให้ดูภาษีนะ ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ นี่ มกรา68นะครับ มกรา68ปีหน้านะครับ ชุดโอนนี่ถ้าเดือนนี้ยังไม่มีใครพอใจที่อยากจะเอาไปครอบครองก็เดี๋ยวผมจะเอาไปโอนนะครับไปโอนเป็นชื่อผมแหละนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้นะครับ ต่อรถยกนี่ตัดนี่เลยนะครับมาบเอาให้ นี่ 180,000 โลนี่ใช้ได้อีกนานนะครับบำรุงรักษาแบบสบายๆเพราะว่าอะไรมันก็ยังมีนะแล้วก็ พวกช่วงล่างอะไรเนี่ยผมเก็บงานหมดแล้วนะครับเก็บงานหมดแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ท่านที่เอาไปเนี่ยอยากได้แล้วก็เอาไปใช้นะครับผมว่า อีกพักใหญ่ถึงจะได้ทำนะครับ ผมขับเนี่ยผมก็ขับซื้อของซื้ออะไรตอนนี้ก็ เข้าที่เข้าทางหมดแล้วนะ มันก็เหลือแค่นี้แหละกระจกมองข้างนะครับที่ว่าปรับไฟฟ้า หม้อน้ำนี่น้ำยาหม้อน้ำนี่ก็ใช้น้ำยา ผมไปซื้อของมิซูมาใส่นะครับมิซู2 แกลลอนเลยนะ พูดไปพูดมายุงเข้าปาก <laughs> โอ้อะไรมันจะขนาดนั้นนะยุงเพียบเลยเนี่ย เดี๋ยว ล้างรถเสร็จนะครับนี่ล้างเสร็จหมดแล้ว ล้างเสร็จหมดแล้วทำไงไหมทำอะไรทำล้างเสร็จหมดแล้วทำไงไหมเอาออกไปขับ <laughs> ล้างเสร็จแล้วก็เอาออกไปขับนะ เอาออกไปขับนะนี่ นะครับ มันก็ไม่ได้ใหม่นะมันไม่ได้ใหม่นะแต่ ถามว่ามันใช้ได้นานใช้ได้นานเลยนะ เราอย่าไปยึดติดนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะตอนนี้นะครับ รถ 180,000 นะครับรถ 180,000 โลก็ กว่าจะถึง 300,000 โลก็สบายแล้วนะครับขับ ดูแลรักษาดีๆนะ เพราะว่าผมเอามาปรับสภาพ ให้มันน่าใช้งานมากแล้วนะครับ ถือว่าปกติเลยนะตอนนี้นะครับ เนี่ยฟิล์มผมลอกออกนะครับเหลือแต่บานหลังยังไม่ได้ลอกนะ เดี๋ยวเอาไว้ให้มาให้มันหม่นๆหมองๆสักนิดนึงเพราะว่าเวลากระจกใสๆเนี่ยนะ เวลาขับรถตอนคืนอ่ะโอ้โห รู้เลยนะครับรู้ซึ้งเลย ว่าไฟมันสว่างมากไฟรถที่เขาวิ่งเทียบกันเนี่ย เทียบกับรถเราเนี่ยมันสว่างมากเลยนะเพราะว่ารถมันไม่มีฟิล์มนะครับทุกวันนี้พอคนไปติดฟิล์มมืดนะ พอไปติดฟิล์มมืด ติดฟิล์มมืดติดฟิล์มดำมาเขาก็ใส่ไฟที่ว่ามันสว่างขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไฟจากโรงงานทุกวันนี้มาก็สว่างสว่าง นะครับรถสูงๆมานี่มองกระจกหลังนี่กระจกมองหลังนี่ต้องหันออกไปที่อื่นนะครับต้องหันออกไปที่อื่นถ้าหันแบบ ให้เรามองหลังเห็นได้นี่แสบตาเลยนะฮะคือกระจกใสเนี่ยมันไม่ดีตรงนี้แหละ เนี่ยยิ่งขับไอ้คันนี้นะ เตี้ยๆอย่างเงี้ยนะ สะท้อนแบบสะท้อนจากข้างหลังมาเลยนะครับ ฟิล์มพวกเนี่ยกระจกใสๆอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้มาผมก็ลอกออกมาเลย เพราะว่าหมดสภาพแล้ว แต่เนี่ยเนื้อกาวยังอยู่นะเนี่ยผมลอกฟิล์มออกไปแล้วแต่เนื้อกาวมันยังอยู่เดี๋ยวต้องรีบเอาออกนะ แต่ถ้ามันแห้งก็อาจจะขูดง่ายอยู่เนาะ <laughs> ถ้ามันแห้งแต่ไม่รู้มันจะแห้งหรือเปล่าอันนี้ผมลอกหมดแล้วเนี่ยอย่างยากเลยนะ อย่างยากเลยกว่าจะออกใสได้อย่างนี้แต่คันนู้นเนี่ยเอาออกนี่สบายเลยนะครับใสๆ เนี่ยเหมาะนะครับกับผู้สูงอายุนะเห็นป่ะผู้หลักผู้ใหญ่ ขี่แล้วผมว่ามันก็ไม่ขี้เหร่หรอกนะครับ เนี่ย ซื้อไปใช้นี่สบายเลยยางก็ยางใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ4เส้น วิ่ง100นี่สบาย120นี่กิ๊บกิ๊บ FC ก็บอกว่าเอ้ยถ้ามันดีงั้นน่ะช่างเอาไว้ใช้เองเถอะ <laughs> นะถ้ามันดีงั้นช่างเอาไว้ใช้โอ้ถ้าผมใช้นะรับรองครับอีกไม่นาน นี่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรถยกเลยนะครับมันต้องดามคัสซียาวเลยนะยาวจนคอหน้าเลยนะครับ นะถ้าทำแล้วปรับสภาพคืนนี่ก็ลำบากแล้วนะ ทำรถยก4ประตูนี่สบายนะลูกค้านั่งได้ด้วยนะครับก็รถสไลด์ไม่มีเงินนะครับเงินไม่พอ ทุนต่ำนะเอาไอ้นี่ไปทำรถยกดีกว่านะ เราขับแบบระวังระบบเบรกทำดีๆมันก็ขี่สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ จะให้ไปเล่นรถสไลด์ก็อยากได้นะแต่ทุนน้อยนะ เก็บทุนเดี๋ยวไว้ทำบ้านทำอะไรอีกนะอายุขนาดนี้แล้วนะครับโอเคนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากฮะเดี๋ยว เอาไปขี่เพราะเพิ่งล้างเสร็จ ต้องเอาออกไปขับนะครับออกไปขับให้ระบบเบรกให้เครื่องมันร้อน มันจะได้แห้งๆนะครับข้างใน ดันมาล้างฝนมันหยุดแล้วผมก็เลยล้างนะฝนมันหยุดตกแล้วก็เลยล้างขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับช่องของเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะสวัสดีครับ